โอ้ย นากาชิมะรีสอร์ทเนาะเครื่องเล่น อยากจะได้ตัวนี้อ่ะ โอ้ยโออิชิโซ Good morning มาแล้วค่ะ อันนี้ของบอส
ヘルシー。
ヘルシーですか
ヘルシーですよ。
これな。
ヘルシー。
มาดูของเรา ของเรามีไข่ลวกนะคะ ผลไม้ สลัดจานใหญ่จุกๆเหมือนกัน ถ้วยใหญ่จุกๆ วันนี้กิน อะไรอ่ะโคเรนันนำไมวะ
ホットケーキ、パンケーキ。
กินแพนเค้ก <laughs> กิน corn soup นะคะ แล้วก็กินคาเรไก่ค่ะ いただきますชิมสลัด
それか。
อืมโอเค ตอนนี้กำลังจะไปที่ไหนกันคะ
アウトレットよ。
ซื้ออะไรดีคะ
す私の。宮はそれよ。
ซื้อให้เมียได้ไหมคะ
นิดหน่อยได้
まもなく。
กำลังจะไป outlet ค่ะทุกคน คือแบบว่าจริงๆอะไม่ได้ตั้งใจจะไป outlet นะ เพราะว่ามัน คือมันร้อนอะ38度か
38度。
38 องศา ตอนแรกก็คิดว่าจะไปเดินแถวห้างอะไรอย่างงี้เนาะ คือข้างนอกอะมันร้อนจนแบบมันจะเป็นลมจริงๆนะทุกคน <laughs> เมื่อวานเราไปสวนสาธารณะก็
およそ1.5 km 先、斜め右方向、高速道路入り口です。
นั่นแหละ ก็เกือบจะเป็นลมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งใจจะไป outlet แต่ก็ไปเอาแอร์นั่นแหละค่ะ <laughs> เนาะ
Get away. Get away. Get away.
Get away. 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 Anywhere you wanna go. Get away.
ถึงแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่า ร้อนมาก โอ้ย
お、すごい。
มันน่าจะสนุกสำหรับเด็กๆนะคะ
うん。
เครื่องเล่นพวกเนี้ย
すごいな。
すごい大きい。
大きいな。
ว้าว้ายฝั่งนี้เป็น outlet นะคะ ฝั่งเมื่อกี้อ่ะเป็น นากาชิมะรีสอร์ทเนาะ เครื่องเล่น แต่เราจะไม่เล่น เราจะไป outlet ค่ะ
トリぼち。
ไปโทรีเบิร์ส
ฟังใจ
ไปแบรนด์โปรดกันเลย Tory Burch ชอบเดรสนะคะแบรนด์ ซื้อแล้วค่ะ อันนี้ทุกคนเราเลือกตัวนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ซื้อไปแล้วนะคะ ไม่กินเหรอ จูส นั่นไงกุชชี่ กุชชี่มี เอสโตโรมี ไปดูเอสโตโรก่อนนะคะ เมื่อกี้ไปดูไอ้บู อะไรนะ แบรนด์อะไรนะ ซากินานีแบรนด์
トリぼち。
Tory Burch เดรสสวยนะ
うん。
アイスコーヒーです。私は宇治抹茶ラテです。私はไข่มัทฉะです。
ありがとうございます。
ไม่อยากจะหยุดใหม่ ให้บอสจ่ายค่ะ ได้กระเป๋านะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิ ได้สเกิร์ตนะคะ กำลังจะไปคาเฟ่นี้นะคะ อยากจะได้ตัวนี้อ่ะ กินอะไรดี
โอเค
คาเฟ่กะที่รักเหรอ ทุกคนคะบอสมีอะไรจะบอก อ่ะ
宮だけすれよ。
ちょっと待って、これ何ですか？
お、美味しい。
โอชิโซมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไป私我慢しました。
うん。我慢しました。でもね、ラストのマギーはもう、マイさんがですよ。我慢しました。
ทำอะไรคะ
Anywhere you wanna go.
ないでしょ。
หน่อย
どうですか？
ตัดภาพมาที่ ร้านอาหารที่ เราอยากกินค่ะ
え、いいか。
อ๋อこっちじゃない
うん、こっち。でも、あ、止められないでしょ。マックス4300円。これ。
おい、美味しそう。そうですね。
茶碗蒸しもあるよ。
の。
な。
手をかけて食べるっていう。
これをここに入れるんですね。
はい、そうですね。
そしてこれをかけるんですか？
はい、はい。
ああ、わかりました。はい。
うい、美味しそう。
失礼いたします。
で、これは薬味をここに入れるんですね。
そうですね。はい、そうですね。
はい。わかりました、わかりました。
美味しそう。อันนี้อะไรอ่ะซุป นี่
これをここに入れるの
เซตยั่วๆเลยค่ะ อ๋อ
お、そうか。
เดี๋ยวเรียนรู้จากบอสก่อนกินยังไง ถ้วยข้าวให้แบบนี้นะ
こうやって、
อ๋อ ทำยังไงคะบอส ชุบอีเดเต
これ入れて、
อ๋อ อ๋อ
そして、これ入れて、
อ๋อ
食べる。
โอเค Good morning ค่ะทุกคน วันสุดท้ายก่อนกลับ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันนะคะ สภาพขอแบบ วันนี้ขอแบบชิลๆเบาๆ คนนี้นั้น มาแล้วค่ะ วันนี้กินจุกๆ บุฟเฟ่ต์คล้ายกันทุกวันเลยทุกคน เมนูเดียว เมนูไม่ค่อยเปลี่ยนเนาะที่รักเนาะ วากาลิมัสกะ
うん、同じでしょ。
โอนาจิ เอ้ยเขาเก่งฟังภาษาไทยนะเนี่ย อร่อยไหมคะ
あ、たまら。
ペタの
ランナーどこ？
そこよ。うん。
イエーイ。บอสอยู่ไหน ยังไม่เห็นเรา これ名前なんですか？
ここは熱田神宮。これは灯籠。
灯籠。
うん。
かわいい。
โอเคよ。
お願いします。สาธุสวัสดีค่ะ มีคาเฟ่ด้วยอ่ะที่ทุกคน Only Cash หุยมีมัทฉะด้วย ต้องตำสไตล์โบราณที่ชอบ ที่ไหนก็ได้จ้ะ
うん。
โซฟาไหม
そこいいんじゃないですか。はい。
綺麗
うん。
ให้บอสชิมก่อนเลย ได้เร็วมากทุกคน แล้วมัทฉะก็คือ ฟองละเอียด
おいしい。
โอชิเดสกะ
うん。おいしま。
<laughs> ต้องให้คนญี่ปุ่นกินนะคะ
うん。
โจซึนะ
うん。
ตีฟองมัทฉะเก่งมากมาอืมอืมうんこか。
うん。
うん。うん、美味しい。
おじいちゃん。よく行く。